ธรรมะคู่บุญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการธรรมะคู่บุญยามเช้านะคะเราเจอเราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงตีห้าถึงตีห้าครึ่งค่ะในวันนี้นะคะเรื่องราวของธรรมะคู่บุญจะมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมติดตามในช่วงต่อไปเลยค่ะ
ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้รายการสาระธรรมจากศูนย์ศึกษาและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ ของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาพูดคุยอธิบายขยายความให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ได้รับชมแล้วก็รับฟังกัน สำหรับวันนี้จะพูดถึงเรื่องภัยของเทคโนโลยี ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนั้นก่อให้เกิดประโยชน์มหาศาล ก่อให้เกิดความสะดวกสบายแก่มนุษย์เราเป็นอันมาก อย่างเมื่อก่อนนี้กว่าที่เราจะติดต่อสื่อสารกันได้เนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะ ถ้าญาติพี่น้องไปอยู่ต่างประเทศอยู่สหรัฐอเมริกา กว่าจะติดต่อสื่อสารกันได้นั้นต้องบอกว่ายากลำบากมาก แต่เมื่อเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเนี่ยทำให้โลกแคบขึ้น ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น เรียกว่าเมื่อก่อนนั้นจะคุยก็สะดวกนะ ปัจจุบันนี้ เห็นแม้กระทั่งหน้ากัน จึงไม่รู้สึกว่าเหินห่าง แต่อะไรก็ตามท่านผู้ชม ทุกอย่างเมื่อมีคุณก็มักจะมีโทษแฝงมาเสมอ ยิ่งเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้ามากเท่าไหร่ สะดวกสบายมากเท่าไหร่ ก็แฝงภัยที่มากับเทคโนโลยีด้วยเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าพอเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้ามากๆเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีนั้นก็ทำลายคนในสังคมไปมากเช่นเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าหลายคนที่ติดเทคโนโลยี โดยเฉพาะโทรศัพท์นั้นเนี่ย เมื่อก่อนตอนที่ไม่มีโทรศัพท์เราก็อยู่ได้ รู้สึกว่าไม่เดือดร้อน ไม่กระวนกระวายอะไร แต่พอมีโทรศัพท์แล้วเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้บางคนขาดโทรศัพท์ไม่ได้เลย เพราะข้อมูลต่างๆนั้นอยู่ในโทรศัพท์หมด ถ้าโทรศัพท์หายก็คือทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกันนะ เพราะเราไปเก็บไว้ในโทรศัพท์ทั้งหมดเลย จากความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีมากๆเนี่ยทำให้การทำอะไรโดยเฉพาะการผลิตหนังผลิตเกมเนี่ยทำได้เหมือนจริงมากๆ แล้วก็หลากหลายมากๆ จึงเป็นเหตุให้เด็กนั้นติดเกมกันอย่างมากมาย ทั้งติดเกมติดโทรศัพท์ จริงๆแล้วการเล่นเกมถ้าเรารู้จักเล่นแบ่งเวลาให้เป็นก็ไม่เสียหายอะไรนะ เล่นก็เรียกว่าเป็นการผ่อนคลาย แต่ณปัจจุบันนี้บางคนเล่นวันละ สามสี่ ชั่วโมง บางคนเล่นละห้าชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงก็มี ซึ่งการเล่นอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามากเกินไป อะไรก็ตามถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีส่งผลเสีย อย่าว่าแต่เด็กเลยแม้แต่ผู้สูงอายุเองหรือคนวัยทำงานเองหลายท่านก็ติดเกม เพราะเกมปัจจุบันนี้พัฒนาได้หลากหลาย และผลจากตรงนี้เนี่ยบางทีก็มีการแชทลวงกัน ล่อลวงกันเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายเอาไปปล้นทรัพย์บ้างเอาไปข่มขืนบ้าง ผลจากเทคโนโลยีนะก็มีการล่อลวงเช่นปลอมรูปคนอื่นเอาไปใช้ในเฟซของตัวเอง หรือแม้แต่บางทีก็ใช้รูปตัวเองแต่ว่าแต่งจนเกินไปก็มีรายล่าสุดที่เป็นข่าวเชื่อว่าท่านทั้งหลายก็คงจะได้ยินที่จังหวัดเพชรบุรีนะพ่อปาดคอลูกสาวตัวเองสาเหตุก็คือมาจากลูกติดเฟซ การที่เราติดอะไรก็ตามก่อให้เกิดผลเสียตามมาเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านทั้งหลายโดยเฉพาะผู้ปกครองรู้เท่าทันเทคโนโลยีจะได้สามารถสอนลูกสอนหลานบอกลูกสอนบอกหลานแล้วก็เตือนลูกหลานของเรา ไม่ให้ไปหลงติดเทคโนโลยีเหล่านี้แล้วก็จะก่อให้เกิดผลเสียหายตามมา ซึ่งหลายหลายคนหลายครั้งเนี่ย ถูกล่อลวงไปกระทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีซึ่งเราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมทุกท่านว่าให้พยายามรู้ทันเทคโนโลยีและก็อย่าหลงในเทคโนโลยีเพราะจะทำให้ชีวิตเราเสียหายแล้วก็เสียเวลา
ธรรมะคู่บุญ